สวัสดีครับพี่น้อง นี่เก็บดอกแคป่าเด้อพี่น้องเด้อ ดอกแคป่า อันนี้บ่ทันร่วงดอก แต่ว่าสิเก็บได้เลย อึ๊บ ดอกแคป่าเอาไปลวกเด้อพี่น้องเด้อ ได้อย่างหลายเลย ได้ถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเคยกินแหน่ครับ นี่แหละครับ ตามวิถีครับผม ตามวิถี ตามวิถียาม อิหยังเซฟได้ก็ต้องเซฟเด้อพี่น้องเด้อ เงินเดือนเฮาบ่แพง เงินเดือนบ่แพงครับ หาผักหาหยังไปต้มกินแจ่ว ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกเด้อครับผม สวัสดีครับ